ฉันนี่แหละคนที่โชคดีที่สุด ทุกอย่างจบลงได้ดีในชีวิตของฉัน ทุกสิ่งในจักรวาลสอดคล้องกับความปรารถนาของฉัน ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล จักรวาลรักฉันอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันดึงดูดโชคดีเสมอ ฉันนี่แหละแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีอย่างแท้จริง ฉันสบายใจสุดๆเลย เพราะทุกอย่างเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันรักการใช้ชีวิตจังเลย ทำไมฉันถึงโชคดีขนาดนี้เนี่ย มีความสุขจังเลย ฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉัน ฉันมีความสุขมากที่สุขภาพของฉันสมบูรณ์ ฉันมีความสุขมากที่มีหน้าตาที่ดีและผิวที่กระจ่างใส ฉันมีความสุขมากที่ได้รักษาโรคภายในของฉัน ฉันโชคดีมากที่รู้ว่าความรักคือทุกสิ่ง ดีใจที่ได้รู้ว่าความกลัวมันก็แค่ภาพลวงตา ฉันโชคดีที่ได้รู้จักคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ฉันโชคดีที่มีออร่าและพลังแห่งความรักและความสำเร็จ ฉันโชคดีมากที่มีเงินใช้เหลือเฟือตลอดชีวิต ฉันโชคดีมากที่ได้ทำลายความเชื่อที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตฉัน ฉันโชคดีมากที่ได้เป็นตัวฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณตัวเองและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขจริงๆ ฉันแบ่งปันความอุดมสมบูรณ์และความโชคดีให้กับโลกด้วย ทุกด้านของฉันเต็มไปด้วยความโชคดีจริงๆ ฉันโชคดีมากจริงๆที่เงินไหลเข้ามาหาฉันแบบไม่คาดคิดเลยด้วยซ้ำ ฉันโชคดีมากยังมีชีวิตอยู่ ฉันโชคดีมากที่ได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย ฉันขอบคุณมากสำหรับความโชคดีทั้งหมดของฉัน ทำไมฉันถึงโชคดีขนาดนี้เนี่ย โชคดีจริงๆนะ ขอบคุณจักรวาลจริงๆสำหรับความโชคดีนี้ ขอบคุณจักรวาลจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ